เบา
เบาตัว
อะไรนกคะ
เบาตัวไง
สามรอบพอได้ออฟได้
แล้วไอ้ที่วิ่งเร็วอะ
นั่งเลยนั่ง
พอแล้วออฟพอแล้วรถไปแดดร้อน เราได้อาบน้ำร้อนอยู่วันนี้ กำลังอยากกำลังต้องการ เดี๋ยววันอังคารเราไปยี่สิบเส้น
เดินนี่นะเฮ้ยเดินนี่นะ
เออเดือนนี้พอ
เดินต้องตื่น
เออเนี่ยแหละให้เขากำลังอยากก็ได้อาบน้ำร้อน ร่างกายกำลังต้องการ
ใส่หูซ้ายยังยิบยับอยู่ไหม
ไม่เท่าไหร่เลยพี่เพราะมันใส่ยาวเลยไงพี่ ก็มีบ้างอะพี่จะง่ายไปก็แบบ
อืม จะยังไงเนาะ จะง่ายไปหมดทุกอย่าง
ง่ายไปก็ไม่ดีอะพี่พี่รู้ไหมมันมันใส่อานใส่วงเขียนน่ะยืนหลับเป็นชั่วโมงอะ ไม่ต้องใส่ขุม ตอนที่อายตัวหาพี่อะ
อืม
พอใส่วงเขียนเสร็จโน่มันยืนหลับในคอกอย่างเงี้ย ไม่ต้องใส่ขุมเลย จนพี่มาหรอมั้ง
มันเป็น
อยากเห็นม้านั่งกับหมาแบบขี่ควายกัน
หมาแกะอะลูก
หนูอยากเห็นอะ
อายเอาน้ำผึ้งมาลูกมา พี่บ้านเขาเดินในนี่แหละ เราก็ได้อ่านน้ำร้อน
ยืนหลับ
ตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้ขึงไว้ยืนเฉย
ยืนหลับเลย
จุ๊บ จุ๊บ หลับ แบก